ตอนที่สองร้อยสี่สิบผู้ที่มาจากตระกูลเซียหนึ่ง เจ้าระยำหลินเยว่ข้าขอเตือนเจ้าอย่าได้ตกอยู่ในกำมือของข้าบ้างก็แล้วกันไม่เช่นนั้นข้าจะให้เจ้าคุกเข่าเรียกข้าว่าท่านปู่ยังมีพวกเจ้าสุนัขรับใช้ช่างไร้ความเป็นคนช้าเร็วต้องมีจุดจบเช่นเดียวกับราชครูชั่วช้าผู้นี้ ระหว่างทางผางหลานไม่สนใจฟังอะไรเอาแต่ก่นด่ามาตลอดทางทำให้เหล่าทหารอดไม่ได้อยากจะใช้ถุงเท้าอุดปากของเขาแต่หลินเยว่ไม่ได้เอ่ยปากออกคำสั่งพวกเขาก็ไม่ลงมือทำอะไรแม้เหล่าทหารจะพยายามอดทนแต่เมื่อได้ยินคำพูดไม่รื่นหูเช่นนั้นก็มีสีหน้าเขียวคล้ำ เฮ้อหลินเยว่สบถเสียงเย็นกว่าตามองใบหน้าของผางหลานอย่างไม่แยแสเวลานี้เจ้าอยากพูดอะไรก็พูดไปเถอะ อีกไม่นานก็จะไม่มีโอกาสได้พูดแล้วอีกไม่นานก็จะถึงคุกหลวงแล้วเมื่อโทษของพวกเจ้าถูกตัดสินถึงตอนนั้นก็จะเป็นเวลาตายของพวกเจ้า ใครบอกเจ้าว่าข้าจะไปคุกหลวงข้าจะไปดูอาการของเสด็จพ่ออีกอย่างเวลานี้เสด็จแม่ของข้าอยู่ที่ใด ผางหลานกลอกตาไปมาสถานที่อย่างคุกหลวงนั้นเขาไม่ไปหรอกเวลานี้สิ่งที่เขากังวลคืออาการป่วยของเสด็จพ่อ ฮ่าฮ่าราวกับได้ยินคำพูดที่น่าขันหลินเยว่กลัวหัวเราะออกมามุมปากยกยิ้มประชดประชันเจ้าคิดจะไปเข้าเฝ้าฝ่าบาท ฝันไปเถอะข้าจะไม่ยอมให้เจ้าเข้าใกล้ฝ่าบาทคุกหลวงเป็นสถานที่ที่เจ้าสมควรไปแม้แต่เสด็จแม่ของเจ้านางก็ถูกกักตัวอยู่ในตำหนักเย็นแต่ว่าหากเจ้าร้องขอกับข้าไม่แน่ว่าข้าอาจจะยอมละเว้นชีวิตของนาง เจ้าระยำผางหอรานเดือดดาลอย่างถึงที่สุดเข้าจู่โจมหมัดไปที่หลินเยว่ เจ้าระยำคนนี้ปลงพระชนเสด็จพ่อทั้งยังรังแกเสด็จแม่ไม่สมควรได้รับการอภัย แต่ว่ากำปั้นยังไม่ทันจะถึงตัวหลินเยว่มือของเขาก็ถูกมือหนึ่งหยุดไว้มุมปากยิ่งยกยิ้มเย็นชาก่อนที่หมัดนั้นจะกระแทกเข้าไปตรงท้องของผางหลาน ในวินาทีนั้นกู่รั่วอวินที่ไม่ได้เอ่ยปากพูดอะไรตั้งแต่ออกมาจากตำหนักองค์ชายหกก็เริ่มมีปฏิกิริยานางก้าวออกมาด้านหน้าผลักผางหลานออกไปก่อนจะเข้าไปยืนแทนที่เขาดังนั้นหมัดหนักๆของหลินเยว่จึงกระแทกเข้ากับร่างของกู่รั่วอวิน ในใจของคนเหล่านั้นต่างรู้สึกเกินทานทนเท่าที่ดูหญิงสาวผู้นี้ร่างบอบบางทั้งยังผ่ายผอมกระดูกในร่างดูจะเปราะบางแล้วจะรับหมัดหนักๆได้อย่างไร คิดว่านางคงกระอักโลหิตออกมาจนตายใครใช้ให้นางล่วงเกินห้องโถงร้อยเทวาทั้งยังสมคบคิดกับองค์ชายหกลอบปลงพระชนฝ่าบาท ดังนั้นทั้งหมดก็ถือว่านางทำตัวเองแต่ต่อมาไม่นานทุกคนก็ต้องเหลือกตาค้างที่พวกเขาเห็นคือหญิงสาวที่ควรจะกระอักโลหิตออกมากลับยังยืนตัวตรงราวลำไผ่อยู่ที่เดิมภายใต้สายลม เส้นผมของนางพลิ้วไหวไปมาไอพลังยิ่งทำให้เห็นกระดูกบางปรากฏเป็นแนว ในขณะเดียวกันกลับเป็นแขนแกร่งของหลินเยว่ที่มีโลหิตไหลออกมาในเวลาต่อมาโลหิตสีสดก็ไหลอาบแขน ของเขาราวกับกระดูกแตกออกเป็นเสี่ยงเสียงเหล่าทหารที่ยกดาบขึ้นมาเมื่อเห็นเหตุการณ์นี้ก็เผลอก้าวถอยหลังไปหลายก้าวอย่างไม่ทันรู้ตัวสายตาทอแววหวาดผวา ตกลงแล้วนางมีพละกำลังเท่าใดจึงสามารถทำเช่นนี้ได้ หญิงสาวผู้นี้เห็นได้ชัดว่าเป็นโรคจิต ห้าห้าห้า ดวงตาของหลินเยว่แดงฉานยกแขนข้างที่บาดเจ็บขึ้นก่อนจะจู่โจมไปทางกู้รั่วอวุ่นอีกครั้ง ในสายตาเต็มไปด้วย ความดุดันพลังไร้กาจถูกส่งออกไป ตาย สตรีผู้นี้ต้องตาย ไม่เช่นนั้นไม่อาจลบล้างความชิงชังในใจของเขาไปได้ ตอนที่สองร้อยสี่สิบเอ็ดผู้ที่มาจากตระกูลเซียสอง ครั้งนี้กู่รั่วอวินไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆนางยืนตัวตรงอยู่ภายใต้สายลมอย่างสง่าผ่าเผยใบหน้างดงามทอประกายบางเบา ดวงตาคู่นั้นราวกับสายน้ำมองไปยังบุรุษที่พุ่งตัวเข้ามาอย่างสงบนิ่ง กัน ไม่มีสัญญาณใดๆล่วงหน้าหมาป่าหิมะร่างมหึมาตนหนึ่งกระโจนออกมาจากด้านหลังกู่รั่วอวิน มันงับเข้าที่ขาของบุรุษผู้นั้นอย่างแรง ฝังเขี้ยวแหลมคมเข้าไปในขาใหญ่ของอีกฝ่าย โลหิตสดสดไหลออกมาตามร่องฟันของหมาป่าหิมะ หลินเยว่เจ็บปวดรุนแรงจนร่างสะท้าน เขายิ่งหวาดผวามากขึ้น สัตว์วิญญาณ หญิงสาวผู้นี้มีสัตว์วิญญาณในครอบครอง แต่การปรากฏตัวของสัตว์วิญญาณตนนี้เป็นสิ่งยืนยันได้เป็นอย่างดี นางไม่ใช่นายหญิงของห้องโถงร้อยเทวา คำเล่าลือเกี่ยวกับนายหญิงของห้องโถงร้อยเทวามีมากมาย รวมทั้งเรื่องที่นางครอบครองมังกรครามและพยัคฆ์ขาว แต่ไม่เคยมีใครบอกว่าในมือของนางยังมีหมาป่าหิมะ ผางหลานกระพริบตาปริบๆนึกอยากจะตะโกนออกมา ช่างสง่างามนัก แต่สัตว์วิญญาณตนนี้เป็นหมาป่าหิมะที่น่าเกรงขามมาก เขาไม่เคยเห็นสัตว์วิญญาณที่โดดเด่นเช่นนี้มาก่อน เพียงแต่เมื่อได้ฟังชื่อที่กู่รั่วอวินใช้เรียกสัตว์วิญญาณตนนั้น ใบหน้าของผางหลานพลันตะลึง เปาเปา นี่ นี่เป็นชื่ออะไร หมาป่าหิมะที่น่าเกรงขามกลับตั้งชื่ออย่างน่ารักน่าเอ็นดูเช่นนี้ ที่จริงตั้งแต่แรกที่นางตั้งชื่อนี้ให้ หมาป่าหิมะก็คัดค้านแต่น่าเสียดายที่การคัดค้านไร้ผล สุดท้ายก็ถูกเรียกว่าเปาเปาอยู่ดี สาวน้อยรีบสั่งให้หมาป่าของเจ้าปล่อยข้า ไม่เช่นนั้นอย่าหาว่าข้าไม่เกรงใจ หลินเยว่เจ็บปวดจนใบหน้าซีดเผือดตะคอกออกมาอย่างโกรธจัดร่างกายของเขายังคงสั่นไหวไม่หยุดยิ่งโลหิต ไหลออกมาเขาก็ยิ่งอ่อนแรงลงเรื่อยๆ เพียงคำพูดนี้ก็ใช้แรงไปเกือบหมดแล้ว มุมปากของนางยกขึ้นหูกระดิกเล็กน้อยก่อนจะเผยยิ้มออกมาก่อนจะเอ่ยออกมาเรียบมาเรียบว่ามาแล้ว มาแล้ว อะไรมาผางหอรานนิ่งอึ้งมองใบหน้าที่เกลื่อนไปด้วยรอยยิ้มของกู่รั่วอวิน เขาได้แต่กระพริบตาอย่างไม่เข้าใจ ในตอนที่คิด แต่ถามให้เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นนั้น เสียงฝีเท้าพร้อมเพรียงดังมาจากด้านหน้า ก่อนที่เขาจะเห็นองค์ชายห้าผู้ไม่ เอาการเอางานนำบุรุษวัยกลางคนสวมชุดเกราะเข้ามา ชายผู้นั้นโบกมือเป็นสัญญาณให้ทหารกล้าเบื้องหลังหยุดเดิน ก่อนที่เขาจะเดินเข้ามา ขุนพลใหญ่เหตุใดขุนพลใหญ่จึงมาอยู่ที่นี่ผางหลานไม่เข้าใจนี่เกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่เหตุใดขุนพลใหญ่จึงนำทหารมามากมายเช่นนี้ หลินเยว่ไม่รู้ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นพลันนึกถึงสิ่งที่รั่วอวินกระทำต่อตนเองขึ้นมาได้เขาก็รีบพูดทันทีว่าท่านขุนพลใหญ่เร็วเข้ารีบจับสตรีนางนี้ไว้ แต่ว่าขุนพลใหญ่ไม่แม้แต่จะแยแสรีบเดินตรงเข้าไปหาผางหลาน ท่ามกลางสายตาของทุกคนเขาคุกเข่าลงพร้อมพูดกับอีกฝ่ายด้วยความเคารพว่าองค์ชายหกหม่อมฉันมาช้าเกินไปขอโปรดประทานอภัย เห็นเหตุการณ์ตรงหน้าผังหลานยังไม่ทันดึงสติกลับมาเสียงตะคอกด้วยโทสะของหลินเยว่ที่อยู่ด้านข้างก็ดังขึ้นเจ้าไม่เพียงไม่ควบคุมตัวมือสังหารที่ปลงพระชนฝ่าบาททั้งยังคิดจะช่วยเขาเจ้าไม่เกรงกลัวว่าจะทำให้ ประชาชนโกรธแค้นหรือขุนพลใหญ่เหลือบตามองหลินเยว่ก่อนจะพูดอย่างเย็นชาว่าท่านราชครูที่แท้ผู้ใดเป็นผู้ปลงพระชนฝ่าบาท เกรงว่าคงไม่มีใครรู้ดีไปกว่าท่านแล้วอีกทั้งองค์ชายห้าเป็นพยานในเหตุการณ์ทั้งหมดดังนั้นจึงตามข้ามา เวลานี้ท่านยังมีอะไรจะพูดอีกตอนที่สองร้อยสี่สิบสองผู้ที่มาจากตระกูลเซียสาม ภายในแคว้นเสวียนอูมีผู้คนมากมายเคารพนับถือราชครูเป็นดั่งเทพเทวามีเพียงผู้ที่เป็นแม่ทัพใหญ่แห่งแคว้นเสวียนอู่ที่ไม่เคยเห็นอีกฝ่ายอยู่ในสายตาเขาเห็นเพียงว่าราชครูเป็นแค่พวกโกหกหลอกลวงเท่านั้นอย่างรู้อดีต อนาคตอะไรเห็นได้ชัดว่ามันเป็นแค่เรื่องไร้สาระมีเพียงแค่พวกเบาปัญญาเท่านั้นที่จะเชื่อพี่ห้าผางหลานกระพริบตาปริบๆมองไปยังองค์ชายห้าอย่างไม่เข้าใจ ไม่รู้เพราะเหตุใดเขารู้สึกว่าพี่ห้าในเวลานี้กับในยามปกติช่างแตกต่างกันนักแต่ก็บอกไม่ถูกว่ามีอะไรที่แตกต่างกัน ขุนพลใหญ่หลินเยว่โกรธจนทั้งร่างลุกโชนไปด้วยไฟโทสะน่าเศร้าที่ขาของเขายังถูกเปาเปางับไว้อยู่ไม่กล้าขยับมากมายนักทำได้แค่ส่งสายตาดุดันจ้องมองไปทางใบหน้าไร้ความรู้สึกของขุนพลใหญ่ก่อนจะกวาดตามององค์ชายห้า ยังไม่คิดฝันเขาเผยยิ้มออกมาพูดอย่างถากถางว่าที่แท้ก็เป็นเช่นนี้นี่เองพวกเจ้ารวมหัวกันลอบปลงพระชนฮ่องเต้พวกเจ้าไม่กลัวถูกประหารเก้าชั่วโคตรหรืออย่างไร คำพูดสุดท้ายเขากัดฟันพูดออกมาตั้งแต่ต้นจนถึงเวลานี้ขุนพลใหญ่ไม่แม้แต่จะเหลือบตามองอีกฝ่ายเขาพูดอย่างเย็นชาว่าเด็กๆจับตัวหลินเยว่ไว้ข้าจะไปเข้าเฝ้าฝ่าบาท ขอรับท่านขุนพลใหญ่หลังจากคำพูดนี้ถูกเอ่ยออกไปเปาๆก็ยอมปล่อยขาของหลินเยว่ในที่สุดมันง้างกรงเล็บขึ้นก่อนจะตบร่างของหลินเยว่ลอยออกไปตกอยู่กลางวงล้อมของเหล่าทหารอย่างแรงในขณะที่หลินเยว่คิดจะขยับตัวอาวุธมากมายนับไม่ถ้วนถูกจ่อไปที่ร่างของเขาทำให้เขาไม่สามารถขยับไปไหนได้อีก องค์ชายห้าเดินมาหยุดข้างกายกู่รั่วอวินสายตาเต็มไปด้วยความซาบซึ้งใจเขาคุกเข่าลงก่อนจะเอ่ยออกมาว่า ขอบคุณครั้งนี้ถึงกับทำให้ผังหลานงวยงงอย่างถึงที่สุดเขาบีบนวดขมับตัวเองพลางเอ่ยว่าท่านเทพธิดานี่เกิดอะไรขึ้นกันแน่ เขาไม่รู้ว่าท่านเทพธิดาไปรู้จักกับพี่ห้าตั้งแต่เมื่อใดกัน แน่นอนว่านอกเหนือจากตอนที่พบกันในโรงเตี๊ยม กู่รั่วอวินเผยยิ้มบางแต่ก็ไม่ได้อธิบายอะไรออกมา หลังจากที่นางและผังหลานออกจากวังหลวง นางรู้ว่าด้วยนิสัยของผางจือหวงจะต้องไปไล่บี้ถามเรื่องราวทั้งหมดจากหลินกุ้ยเฟย ดังนั้นนางจึงไปพบองค์ชายห้าแต่แรกองค์ชายห้ายังมีท่าทีสงสัยต่อเจตนาในการมาเยือนของนางแต่เมื่อรู้ว่าผางจือหวงอาจตกอยู่ในอันตรายเขาก็รีบฟื้นคืนความสามารถของตนเอง หลังจากนั้นกู่รั่วอวินก็มอบยาแก้พิษให้เขาหนึ่งเม็ดให้เขารีบไปยังวังหลวงหลังจากที่หลินกุ้ยเฟยและราชครู ออกไปเขาก็ป้อนยาให้กับผางจือหวงเหตุผลที่นางมั่นใจว่ายาแก้พิษจะได้ผลเป็นเพราะอำนาจของผางจือหวงแม้จะลอบลงมือกับพวกเขาก็ไม่อาจแก้ปัญหาได้มีเพียงต้องใช้ยาพิษ องค์ชายห้าแอบได้ยินสิ่งที่น่าตกตะลึงจนเมื่อหลินกุ้ยเฟยและพี่ชายจากไป เขาก็รีบไปป้อนยาแก้พิษให้ผางจือหวงก่อนจะรีบไปตามขุนพลใหญ่มาช่วย เหตุผลที่กูรั่วอวินไม่ยอมเตือนผางจือหวงตั้งแต่แรกทั้งหมดเป็นเพราะนางอยากจะใช้โอกาสนี้ทำให้หลินกุ้ยเฟยและพี่ชายตายใจจนเผลอประมาทเป็นเช่นนี้ผางหลานจึงจะสามารถขึ้นครองตำแหน่งฮ่องเต้ได้หากจะใช้แค่เรื่องหญ้าพื้นเมืองไม่มีทางที่จะลงโทษพวกเขาได้หากพวกเขายืนกรานว่าไม่รู้จักหญ้าชนิดนี้เช่นนั้นแล้วผางจือหวงก็ไม่มีวิธีการอื่นใดอีกแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าทันใดนั้นเสียงหัวเราะบ้าคลั่งดังมาจากปากของหลินเยโว่พวกเจ้าคิดว่าตามขุนพลใหญ่มาแล้วจะช่วยพวกเจ้าได้หรือ องค์ชายห้าองค์ชายหกพวกเจ้าลืมฐานะของข้าไปแล้วหรือ เซียอวี่นายน้อยแห่งตระกูลเซียเป็นน้องเขยของข้าพวกเจ้าลงมือกับข้าตระกูลเซียต้องไม่ปล่อยพวกเจ้าแน่ ยังมีเจ้าผางหลานเจ้าคิดว่าเจ้ากำจัดพวกข้าไปได้เจ้าก็จะได้กลายเป็นฮ่องเต้อย่างนั้นหรือ ฝันไปเถอะเจ้าไม่เคยได้ยินสุภาษิตที่ว่าเรือล่มในหนองทองจะไปไหนหรือ ตระกูลเซียจะให้เจ้าที่เป็นคนนอกขึ้นเป็นฮ่องเต้ได้อย่างไร ตอนที่สองร้อยสี่สิบสามผู้ที่มาจากตระกูลเซียสี่ ผางหลานกลอกตาไปมาพูดพร้อมมองอีกฝ่ายอย่างดูถูกว่านายน้อยตระกูลเซียอะไร นายน้อยตระกูลเซียมีเพียงสายเลือดของตระกูลหลักเท่านั้นที่คู่ควรจะได้เป็นบุรุษผู้นั้นเป็นแค่ญาติห่างๆเท่านั้นพูดให้น่าฟังหน่อยก็ถือว่าเป็นคนตระกูลเซียพูดให้ฟังยากหน่อยก็แค่ญาติของตระกูลเซียเท่านั้นอีกทั้งเจ้าก็ไม่ได้เป็นพี่เขยของเขาน้องสาวของเจ้าเป็นแค่อนุภรรยาเท่านั้นความสัมพันธ์เช่นนี้ก็ไม่ได้นับว่าเกี่ยวพันอะไรกันมากมายโดยปกติแล้วมีเพียงพี่ชายของภรรยาหลวงเท่านั้นที่คู่ควรจะเรียกว่าเป็นพี่เขยเจ้าเป็นอะไร สิ่งที่ผางหลานพูดเป็นเรื่องจริงเพียงแต่หลังจากได้ยินคำพูดนี้ใบหน้าของหลินเยเว่ก็เดือดดาลก่อนจะเผยยิ้มเย็นออกมาในตาเต็มไปด้วยความมืดมน ผางหลานเจ้าคิดว่ามันจะง่ายดายเช่นที่เจ้าพูดหรือน้องเขยของข้าอยากซื้อยาอายุยืนของห้องโถงร้อยเทวามานานนางทำเรื่องไร้กาจถึงเพียงนี้ถือเป็นการล่วงเกินคนของห้องโถงร้อยเทวาดังนั้นข้าจึงบอกข่าวนี้แก่เขาแล้วเวลานี้คิดว่าเขาคงเดินทางมาแล้วฮ่าฮ่าเพียงแค่เขาจับตัวสตรีผู้นี้มอบให้แก่ห้องโถงร้อยเทวาคนของห้องโถงร้อยเทวาจะต้องซาบซึ้งในบุญคุณและมอบลำดับการซื้อยาให้กับเขาเจ้าคิดว่าในโลกนี้จะมีใครสามารถปฏิเสธความวิเศษของยาอายุวัฒนะได้ หลินเยว่ยิ้มเย็นตั้งแต่แรกเขาก็รู้ว่าหากเขาลงมือกับผางหลานขุนพลใหญ่ผู้หัวแข็งจะต้องไม่ยอมทนอยู่เฉยแน่ ตั้งแต่แรกขุนพลใหญ่ก็ไม่ชอบใจเขาอยู่แล้ว ดังนั้นเพื่อความไม่ประมาทเขาจึงให้คนนำเรื่องนี้ไปแจ้งแก่เซี่ยอวี่ และมันก็เป็นดังคาดเมื่อได้ยินว่ามีคนหลอกลวงว่าเป็นคนของห้องโถงร้อยเทวา เซียอวี่ก็อยู่ไม่สุขเท่าที่เขามองสตรีผู้นี้จะเป็นสะพานให้เขาเชื่อมไมตรีกับห้องโถงร้อยเทวา ด้วยความที่ห้องโถงร้อยเทวาเป็นพวกหยิ่งทะนงในศักดิ์ศรีไม่มีทางยอมให้ใครล่วงเกินนายหญิงของพวกเขาได้โดยง่าย เฮ้อเหอะหลินเยว่ขบขันเสียงต่ำพูดด้วยเสียงเย็นชาว่าผางหลานหากเจ้าไม่ได้ให้คนล่วงเกินนายหญิงของห้องโถงร้อยเทวาไม่แน่ว่าข้าอาจเชิญคนของตระกูลเซียมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่ได้เรื่องนี้หากเจ้าไม่รนหาที่ตายก็คงไม่เดือดร้อนเช่นนี้ เป็นเพราะเจ้าทำร้ายตัวเองเจ้าคิดว่าด้วยความสามารถของพวกเจ้าจะต่อต้านตระกูลเซียได้หรือ ฝันไปเถอะขุนพลใหญ่ขมวดคิ้วแน่นมองหลินเยว่อย่างเย็นชาหากคนของตระกูลเซียมาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้มันจะกลายเป็นเรื่องยุ่งทันที เด็กๆนำเขาไปขังไว้ก่อนเขานิ่งคิดอยู่นานก่อนที่เขาจะคลายคิ้วที่ขมวดกันออกก่อนจะสั่งการอย่างเย็นชา อย่างไรก็ตามเมื่อคำสั่งดังลอดออกไปเสียงหัวเราะเย้ยหยันก็ดังขึ้นมันเต็มไปด้วยความหยิ่งทะนงเป็นที่สุด หลินเยว่เป็นคนของข้าข้าอยากจะรู้นักใครช่างโอหังกล้าแตะต้องเขา ท่ามกลางท้องนภาบุรุษวัยกลางคนในชุดผ้าไหมเนื้อดีค่อยๆก้าวออกมาร่างของเขามีขนาดปานกลางคิ้วคมเข้มท่าทีของเขาเต็มไปด้วยความทะนงองอาจสายตารังเกียจกวาดตามองผู้คนเบื้องหน้า แม้ในตระกูลเซียเขาจะไม่มีอำนาจอะไรแต่ว่าสำหรับผู้อื่นแล้วด้วยแส้ของตระกูลเซียทำให้เขามีคุณสมบัติจะมองคนอื่นอย่างเหยียดหยาม เขาสามารถยืนอยู่บนที่สูงมองสามัญชนต่ำต้อยอย่างดูถูกดูแคลนได้ นายน้อยเซียอวี่หลินเยว่ดวงตาเป็นประกายรีบพูดไปว่านายน้อยเซียอวี่รีบช่วยข้า องค์ชายหกกับองค์ชายห้าร่วมมือกันจะสังหารข้าขุนพลใหญ่ก็รวมหัวกับพวกเขาทั้งยังมีคนอาจหาญหลอกลวงว่าตนเป็นนายหญิงแห่งห้องโถงร้อยเทวา ทั้งยังไม่เห็นตระกูลเซียผู้ยิ่งใหญ่อยู่ในสายตาองค์ชายแห่งวังหลวงเซียอวี่มองผังหลานและองค์ชายห้าอย่างเหยียดหยามก่อนจะหัวเราะเยาะเย้ยก็แค่สุนัขรับใช้ของพวกเราตระกูลเซียเท่านั้น ทุกคนในราชวงศ์ล้วนต้องเชื่อฟังคำสั่งของพวกเราตระกูลเซีย พวกเจ้าองค์ชายเล็กๆสองคนกลับกล้าทำร้ายคนของข้า ช่างโอหังนักแม้แต่สุนัขยังรู้จักที่จะกัดเจ้าของในโลกนี้มีอะไรบ้างที่เป็นไปไม่ได้ ตอนที่สองร้อยสี่สิบสี่ผู้ที่มาจากตระกูลเซียห้า พังหลานและองค์ชายห้ามีสีหน้าบึ้งตึงถูกต้องตระกูลเซียเป็นผู้ตัดสินใจในการสืบทอดราชบัลลังก์แต่ราชวงศ์ไม่ใช่สุนัขรับใช้ของตระกูลเซีย นอกจากเรื่องการสืบทอดราชบัลลังก์แล้วเรื่องอื่นๆราชวงศ์เป็นผู้ตัดสินใจด้วยตัวเองตระกูลเซียไม่เคยสอดมือมายุ่งบุรุษผู้นี้กลับเหยียดหยามพวกเขาถึงเพียงนี้ แต่ว่าเมื่อเทียบกับความกราดเกรี้ยวของผางหลานองค์ชายห้าดูสงบนิ่งมากกว่าสายตาดุดันของเขามองไป ยังเซียอวี่แต่ไม่ได้เอ่ยปากพูดอะไรออกไป หลายปีมานี้เขารู้จักการซ่อนเร้นอารมณ์ตนเองไม่เช่นนั้นแล้วไม่รู้ว่าชีวิตนี้เขาต้องตายไปแล้วกี่ครั้ง เมื่อเห็นว่าผังหลันคิดจะพุ่งเข้าไปกูรั่วอวินก็ยกมือปรามเขาไว้ก่อนที่สายตาเย็นชาจะไปตกอยู่ที่ใบหน้าของ เซียอวี่พลางเผยยิ้มบางๆและพูดไปว่าดูเหมือนว่าแม้แต่นายท่านของตระกูลเซียก็ไม่ได้มองราชวงศ์เป็นสุนัขรับใช้หรือว่าในตระกูลเซียอำนาจของเจ้ามีมากมายกว่านายท่านของตระกูลเซีย หรือก็คือเจ้าแอบปรารถนาในตำแหน่งนายท่านของตระกูลเซียมานานแล้วคิดจะยกตัวเองจากเครื่องเซ่นไหว้มาเป็นพ่อครัวหรือ รอยยิ้มของนางราบเรียบไม่มีท่าทีหวั่นเกรงใดๆแต่สายตาคมกริบมองไปทางเซียอวี่อย่างบีบคั้น เซียอวี่มีสีหน้ากระอักกระอ่วนคำพูดนี้เหมือนผลักเขาไปยังปากเหว หากนายท่านได้ยินเข้าคงไม่ยอมปล่อยให้เขามีชีวิตต่อไปแน่ ดูแล้วเขาคงดูถูกสตรีที่ฉลาดแกมโกงผู้นี้เกินไป เฮ้อลมหายใจพ่นออกมาจากจมูกมุมปากของเขายกยิ้มเย็นเหลือบมองไปทางรั่วอวินที่มีท่าทีสงบนิ่งอย่างหยิ่งทะนงพร้อมพูดออกไปว่าเจ้าคือคนที่หลอกลวงว่าเป็นนายหญิงแห่งห้องโถงร้อยเทวา เวลานี้ตัวของเจ้าเองก็ไม่อาจปกป้องไว้ได้แล้วยังคิดจะสอดมือมายุ่งกับเรื่องนี้อีกช่างรนหาที่ตายจริงๆในเวลานั้นผังหลานกำหมัดแน่นจนสั่นระรัวในใจของเขารู้สึกห่วงใยผางจือหวงพวกเขาเสียเวลาอยู่ที่นี่นานเกินไปแล้วไม่รู้ว่าเสด็จพ่อยังจะอดทนไหวหรือไม่ พวกเราไปเถอะเหมือนจะรับรู้ถึงความกังวลของผางหลานกูรั่วอวินกวาดตามองใบหน้าหยิ่งทะนงของเซียอวี่ด้วยสายตาราบเรียบก่อนจะดึงสายตากลับมาก่อนจะออกคำสั่งไปว่าเปาเปาหากใครกล้าขวางข้าสังหารมันให้หมด สังหารมันให้หมดคำพูดนี้ราวกับเสียงฟ้าผ่าดังสะท้อนกลางท้องนภาทำให้ใบหน้าที่เต็มไปด้วยความหวังของหลินเยว่เปลี่ยนเป็นเหมือนขี้เถ้าเดิมทีเขาคิดว่านางตัวปลอมคนนี้จะเกรงกลัวตระกูลเซียคิดไม่ถึงว่านางไม่เห็นแก่หน้าของพวกเขาสักนิดจบกันครั้งนี้เขาจบสิ้นทุกอย่างแล้วจริงๆไม่เขาไม่อยากตายยิ่งไม่อยากตายอย่างอนาถอยู่ที่นี่องค์ชายห้าขุนพลใหญ่พวกเจ้ารวมหัวกับนางจะต้องไม่ตายดี ห้าห้าข้าทำนายชะตาชีวิตของพวกเจ้าไว้แล้วตั้งแต่แรก วันนี้หากพวกเจ้าสังหารข้าต่อไปภายหน้าจะต้องได้รับความทุกข์ทรมานพันเท่าหมื่นเท่า อีกทั้งพวกท่านเหล่าทหารและขุนนางแห่งเสวียนอู่ภายในดวงตาสวรรค์ของข้าองค์ชายหกและสตรีนางนั้นเป็นผู้ที่วางยาพิษแก่ฝ่าบาท หรือพวกท่านปรารถนาจะช่วยพวกคนเลวก่อกรรมทำชั่ว คำพูดของข้าจะเป็นเท็จได้หรือหากพวกท่านจงรักภักดีต่อฝ่าบาทก็ร่วมมือกับข้าสังหารสตรีเลวทรามผู้นั้นเพื่อแก้แค้นแทนฝ่าบาท ในเมื่อข้าสามารถทำนายดวงชะตาได้และข้าก็รู้ด้วยว่าต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นอีกไม่นานห้องโถงร้อยเทวาและผู้แข็งแกร่งแห่งตระกูลเซียจะมาที่นี่ หากพวกเจ้าร่วมมือกับข้าจับตัวนางไว้ข้าจะขอร้องแทนพวกเจ้าทั้งยังจะช่วยร้องขอยาอายุวัฒนะจากห้องโถงร้อยเทวาให้แก่พวกเจ้า พวกเจ้าอย่าได้หวั่นเกรงต่อคำพูดของพวกเขาแม้สตรีนางนั้นจะมีสัตว์วิญญาณปราณราชาแต่อีกไม่นานผู้แข็งแกร่งของตระกูลเซียก็จะมาเพียงแค่พวกเจ้าสนับสนุนพวกข้าต่อไปก็จะมีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวย ตอนที่สองร้อยสี่สิบห้าผู้ที่มาจากตระกูลเซียหก นับตั้งแต่เมื่อครู่บนถนนก็มีกลุ่มคนมากมายมารวมตัวกัน ในจำนวนนั้นประกอบไปด้วยเหล่าขันทีองครักษ์ทั้งยังมีเหล่าขุนนางที่มาแสดงความเสียใจหลังจากได้ยินว่าฝ่าบาททรงสิ้นพระชนม์ สำหรับคนเหล่านี้คำพูดของราชครูเป็นจริงเสมอในเมื่อเขาพูดว่าสตรีผู้นี้ต้องตายถ้าเช่นนั้นนางก็ต้องตาย เมื่อเปรียบเทียบดูแล้วหลินเยว่น่าจะคุ้นเคยกับห้องโถงร้อยเทวาและผู้แข็งแกร่งแห่งตระกูลเซีย ดังนั้นเพียงแค่จับตัวนางได้พวกเขาก็จะมีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวย แม้เซียอวี่จะรู้สึกอับอายต่อคำพูดของหลินเยว่แต่เมื่อนึกถึงความกระอักกระอ่วนที่ตนเองเคยได้รับจากกู่รั่วอวิน และท่าทีที่ไม่หวั่นเกรงต่อตัวเขา สายตาเย็นชาก็จับจ้องไปที่ร่างบางที่ยืนอยู่ท่ามกลางสายลมแผ่วเบา ข้าขอใช้นามของตระกูลเซียรับรองคำพูดของหลินเยว่เป็นเรื่องจริง ใครสามารถจับตัวนางได้ตระกูลเซียของข้า สัญญาว่าจะตบรางวัลให้อย่างงามเมื่อได้ฟังคำพูดของเซียอวี่ทุกคนมีท่าทีองอาจเด็ดเดี่ยวมากขึ้น สายตาที่เต็มไปด้วยความโลภมองตรงไปยังดวงหน้าของรั่วอวิน กัน เปาเปาคำรามเสียงต่ำสายตาดุร้ายกวาดตามองกลุ่มคนที่ก้าวเข้ามาเบื้องหน้า ในสายตาแสดงท่าที่คุกคาม สัตว์วิญญาณปราณราชาตนหนึ่งเป็นอันตรายต่อพวกเขาจริงๆ แต่เมื่อคิดถึงยาอายุวัฒนะที่จะได้มาโดยง่าย ราวกับความฝันและคำสัญญาผู้คนที่เคยพากันถอยหลังก็พุ่งไปด้านหน้าอีกครั้ง ความโลภทำให้คนลืมสิ้นความกลัว เท่าที่พวกเขามองราชครูคงทำนายดวงชะตาของพวกเขาไว้แล้ว นั่นเป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่าพวกเขาจะไม่ประสบกับอันตรายใดๆ แต่ในทางกลับกันคนที่ตายคือสตรีนางนี้ ในเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเหตุใดพวกเขายังจะต้องหวั่นเกรง ฮ่าฮ่าฮ่า เมื่อเห็นเช่นนั้นหลินเยว่ก็หัวเราะออกมาสายตาชั่วร้ายและโหดเหี้ยมจับจ้องอยู่ที่ร่างบางท่ามกลางสายลม สาวน้อยเจ้ายังจำคำทำนายของข้าได้หรือไม่ ตระกูลของเจ้าจะพินาศย่อยยับเพราะเจ้าทุกคนไม่ได้ตายดี เหลือเพียงเจ้าที่ต้องมีชีวิตอยู่อย่างรันทดต่อไป เจ้าถูกขายไปเป็นอนุภรรยาของคนอื่น ต้องทนทุกข์ทรมานไปทั้งชีวิต อีกไม่นานคำทำนายนั้นจะเป็นจริง แม้เจ้าจะมีขุนพลใหญ่ปกป้องเจ้า หรือมีสัตว์วิญญาณปราณราชาในครอบครองแล้วอย่างไร เจ้าจะต่อต้านห้องโถงร้อยเทวาและตระกูลเซียสองอำนาจใหญ่นี้ได้หรือ ตาย สำหรับเด็กสาวผู้นี้พูดออกมาง่ายดายเกินไป ในเมื่อนางไม่รักตัวกลัวตายกล้าให้ความช่วยเหลือแก่ผางหลานเจ้าคนไร้ประโยชน์ถ้าเช่นนั้นนางก็ต้องชดใช้ต่อการกระทำของตัวเอง และเพื่อให้ทุกคนเชื่อว่าคำทำนายของเขาถูกต้องเป็นจริงนางจะต้องถูกขายไปเป็นอนุภรรยาของคนอื่น หลายปีมานี้เขาไม่ได้ทำเช่นนี้มาตลอดหรือ ตั้งแต่ต้นเพื่อให้ตนเองกลายเป็นผู้ที่เหมือนกับเทพเซียนที่มีชีวิตทุกครั้งเมื่อทำนายชะตาชีวิตให้ใครภายหลังเขาก็จะลอบจัดการให้ชะตาชีวิตของคนผู้นั้นเปลี่ยนไปดั่งคำทำนายเพื่อสิ่งนี้เขาลอบทำลายหลายตระกูลจนมันพินาศย่อยยับ แม้คนเหล่านั้นจะเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วอย่างไรเพื่อตำแหน่งฐานะของเขาคนเหล่านั้นตายไปก็ไม่เป็นไร และก็เป็นดังคาดหลังจากทำเรื่องเหล่านั้นลงไปเขาก็กลายเป็นราชครูแห่งแคว้นเสวียนอู่ที่ผู้คนเคารพเพราะ คำทำนายของเขาไม่เคยผิดพลาดหลินเยว่เผยยิ้มเหี้ยมเกรียมราวกับเห็นกูรั่วอวินตกอยู่ในสภาพน่าอนาจใจอย่างถึงที่สุดแต่ตัวเขายังคงเป็นราชครูผู้สูงส่งได้รับความเคารพนับถือจากผู้คน เจ้ามั่นใจหรือว่าห้องโถงร้อยเทวาจะลงมือกับข้า ในตอนที่หลินเยว่คิดเพ้อฝันอยู่นั้นจู่ๆเสียงหัวเราะขบขันแผ่วเบาก็ถูกส่งมาทันใดนั้นในใจของเขาก็รู้สึกสั่นไหว แต่เขาก็รีบดึงสติกลับมาเผยยิ้มเย็นพลางพูดว่าแน่นอน จริงหรือกูรั่วอวินเผยยิ้มบางมือของนางยกขึ้นลูบปลายคางแต่ว่าข้าไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าห้องโถงร้อยเทวาต้องเชื่อฟังคำสั่งของเจ้าหรือว่าเจ้าเป็นเจ้าของห้องโถงร้อยเทวา ตอนที่สองร้อยสี่สิบหกผู้ที่มาจากตระกูลเซียเจ็ด เฮ้อเป็นธรรมดาที่ห้องโถงร้อยเทวาจะไม่ฟังคำพูดของข้า แต่ว่าเจ้าสวมรอยเป็นคนของห้องโถงร้อยเทวาโทษนี้เจ้าสมควรถูกสังหารร้อยครั้งอีกทั้งในเวลานี้ห้องโถงร้อยเทวาเรืองอำนาจจนเป็นที่สุดมีกลุ่มอำนาจมากมายสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับพวกเขาเพื่อยาอายุวัฒนะเจ้าล่วงเกินกลุ่มผู้มีอำนาจที่น่าหวั่นเกรงเช่นนี้ยังจะปากแข็งปฏิเสธอยู่อีกหรือ ฝันไปเถอะหลินเยว่เหยียดยิ้มเย็นสายตาดุดันจับจ้องอยู่ที่กู่รั่วอวินมุมปากของเขายกขึ้นทำราวกับว่าสังหารกู้รั่วอวินได้แล้ว บุรุษผู้นี้ปัญญาอ่อนหรืออย่างไร พังหลานมองหลินเยว่อย่างดูถูกเหยียดหยามสายตาของเขาเห็นได้ชัดว่ามองอีกฝ่ายเป็นแค่คนปัญญาอ่อนคนหนึ่งเท่านั้นพูดเช่นนี้กับคนของห้องโถงร้อยเทวาทั้งยังพูดว่าห้องโถงร้อยเทวาจะสังหารนายหญิงของพวกเขาให้ตายสักร้อยครั้ง เขาแน่ใจหรือว่าวันนี้กินยาแล้วพูดตามจริงพังหลานเชื่อในตัวกู่รั่วอวินอย่างหมดใจดังนั้นแต่ไหนแต่ไรมาเขาก็ไม่เคยสงสัยในฐานะของนาง อีกทั้งรั่วอวินสามารถนำยาอายุวัฒนะมากมายเช่นนั้นออกมาได้ตามใจชอบนอกจากห้องโถงร้อยเทวาในยุทธภพนี้ยังมีผู้ใดสามารถทำเช่นนั้นได้อีก หลินเยว่ทำได้หรือตระกูลเซียทำได้หรือแม้ไตรทันธรณีก็ไม่อาจหาญที่จะทำเช่นนี้ ข้าพูดเมื่อใดกันว่าข้ายืนกรานปฏิเสธกู่รั่วอวินเผยยิ้มบางในเมื่อเจ้าอยากพบคนของห้องโถงร้อยเทวา ถ้าเช่นนั้นข้าจะทำให้ความปรารถนาของเจ้าเป็นจริง เปาเปาเจ้าไปคุ้มครองฮองเฮาที่ตำหนักเฟิงเสียงก่อนเสด็จแม่ผางหลานรู้สึกหวั่นไหวเขาลืมไปได้อย่างไรกันเวลานี้เสด็จพ่อถูกคนวางยาพิษตัวเขาก็กำลังเผชิญกับอันตราย เบื้องหน้าหลินกุ้ยเฟยนางแพทย์สยาผู้นั้นไม่มีทางละเว้นเสด็จแม่ เจ้าปัญญาอ่อนหรืออย่างไรทว่าเมื่อทุกคนเห็นการกระทำของกู่รั่วอวินก็แสดงสีหน้าไม่เข้าใจ สัตว์วิญญาณปราณราชาตนนี้เป็นสิ่งเดียวที่ปกป้องนางได้แต่นางกลับให้อาวุธที่ใช้ปกป้องตนเองไปปกป้องคุ้มครองคนอื่น หากสัตว์วิญญาณตนนี้จากไปแม้ขุนพลใหญ่จะอยู่ที่นี่ก็ไม่อาจช่วยอะไรได้ ถึงอย่างไรญาติห่างๆของตระกูลเซียผู้นี้ก็เป็นยอดฝีมือที่มีปราณแม่ทัพขั้นสูง มีฝีมือเก่งกาจกว่าขุนพลใหญ่หนึ่งขั้นขุนพลใหญ่ก็รู้ถึงเรื่องนี้เขาขมวดคิ้วแน่นแต่ก็ไม่ได้เอ่ยปากพูดอะไรออกมาก่อนจะออกคำสั่งไปว่า เหล่าทหารกล้าจงรับคำสั่ง อารักขาความปลอดภัยขององค์ชายทั้งสองและแม่นางผู้นี้ รับคำสั่ง ในวินาทีนั้นเหล่าทหารกล้าหยิบอาวุธขึ้นมาโอบล้อมคนทั้งสามไว้ตรงกลาง เมื่อเห็นเหตุการณ์นั้นเซียอวี่หัวเราะเยาะอย่างดูถูก ในตาทอประกายเยาะเย้ยถักถาง ก็แค่มดปลวกฝูงหนึ่ง กล้าเป็นศัตรูกับข้า ดีๆมาก ต่อไปพวกเจ้าจะเสียใจต่อการกระทำในครั้งนี้ ควับ ร่างของเซียอวี่ราวกับฟ้าแลบรวดเร็วดุจสายลม ทันใดนั้นในมือของเขาก็ปรากฏเป็นกระบี่ขนาดใหญ่ปลายกระบี่พุ่งไปทางกู่รั่วอวิน เท่าที่เห็นผู้ที่พอจะเป็นคู่ปรับของเขาได้ที่นี่ มีแค่กู่รั่วอวินผู้เดียวเท่านั้น ยิ่งเมื่อครู่สตรีนางนี้ใส่ร้ายป้ายสีเขา เขาจะไม่ยอมให้นางตายดี ตั้งแต่แรกจนถึงตอนนี้ใบหน้าของกู่รั่วอวินยังเต็มไปด้วยรอยยิ้มราบเรียบ แม้แต่การป้องกันตัวเองก็ไม่มี สายตานิ่งสงบราวสายน้ำเพียงแค่เข้าใกล้ร่างของนางอีกนิดก็สามารถเอาชีวิตของนางได้แล้ว เซียอวี่เหยียดยิ้มดูถูกเดิมทีเขาคิดว่านางจะมีความสามารถอะไรคิดไม่ถึงว่าจะอ่อนแอเช่นนี้หรือนางไม่รู้ว่า เมื่อเผชิญหน้ากับยอดฝีมือต้องรู้จักซ่อนเร้นจุดอ่อนของตน นางทำอะไร กลับยืนสงบนิ่งรอรับความตายเช่นนี้ ถูกต้อง เผชิญหน้ากับยอดฝีมือการทำให้จุดอ่อนของตนเองเล็ดลอดออกมา เช่นนั้นจะทำให้พบกับอันตรายที่อาจทำให้ถึงตายได้ แต่น่าเสียดายในสายตาของกู่รั่วอวินเซียอวี่ไม่ใช่ยอดฝีมือและนางก็ไม่จำเป็นต้องซ่อนเร้นตนเอง